เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับเกม Paladins นะ อันนี้เป็นการเล่นรอบดึกนะครับ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณตีหนึ่งแล้ว เป็นแบบปาร์ตี้ 5 คนนะ วันนี้เราจะมาโชว์บรรยากาศการเล่นแบบปาร์ตี้นะครับ ก็ไม่ได้รู้จักทุกคนเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่คือเคยเล่นด้วยกันในเกมเฉยๆนะ แล้วก็นั่นแหละครับ เจอก็จับ add มาเล่นด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขออนุญาตทุกคนในที่นี้ด้วยนะครับ ผมแอบอัดคลิปลงช่องเลยแล้วกันนะ <laughs> แล้วมาดูกันนะครับ นี่นะครับ มีการคุยกันนะครับเฮฮาปาร์ตี้ครับนะ เล่นจะได้ไม่เหงานะครับ add กับเพื่อนไว้ ในเพจของ Paladin Community Thailand เนี่ยก็มีคนมาหากันเป็นระยะระยะนะครับ ใครต้องการมีเพื่อนเล่นก็ในเพจได้เลยนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะ ผมโฆษณาให้เขาเฉยๆ <laughs> เพราะผมก็ได้มาจากเขาเหมือนกัน <laughs> ดูกัน แต่ละคนนี่ก็เลเวลพอได้นะครับ อ๋อ มีคนฟีฟ่านะ เลเวล8 น่าจะเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับ ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ เราไม่มี limit อยู่แล้วนะ สำหรับเรื่องของเลเวลนะครับ มันเป็นเพียงแค่ตัวเลข <laughs> โอเค มาดู line up กันนะ เล่นอะไรดีวะ คุณมีคนโชลซอนนะครับ เล่นเป็นแทงค์ให้เราแล้วนะ คุณฟีฟ่านี่เล่นเป็นพี่มังกร มีฮิวตัวน้อยๆมา1ตัวนะครับ เป็นโกลกนะ ด่านทิมเบอร์มิลเหรอ เฮ้ย ทิมเบอร์มิลผมต้องไปซูมแล้ว
Kinessa.
จัดไปนะ <laughs> ลองดู นั่นไง ฝั่งนั้นก็มีกินเนซ่านะครับ โอเคนะครับ แล้วหน้าตาประมาณนี้นะ ฝั่งนั้นมีอันด็อกซับ healer ที่เปลี่ยนเป็นต้นไม้นะ ฝั่งนั้นมีตัวแคสซี่ด้วย แต่ฝั่งนั้นไม่มีตัวไหนที่ว่าจะเป็น flank ที่ว่าบินบินล้วงเข้ามาหาผมได้นะ
Out here, I'm judge.
งานนี้เป็นการดวลกันระหว่างกินเนซ่านะครับ ผมกับอีกทีมหนึ่งนะ ทีนี้เราเอาเป็น loadout build ไหนดีวะ นี่แหละ ผมว่างานนี้ผมจะเป็น sniper
The battle is about to begin.
ผมต้องเอาเป็น คิดว่าน่าจะต้องเป็น damage นะ
Top of the line.
มีคนถามนะครับว่าได้ใช้โปรแกรมคุย talk อะไรกันหรือเปล่านะ ไม่มีนะครับ <laughs> เราเล่นกันอย่างนี้แหละนะ เราเล่นกันแบบค่อนข้างอนาล็อกนะ <laughs> พิมพ์คุยเอา
And so It begins.
นะเราเล่นกันแบบเฮฮาปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้จริงจังขนาดต้องมาคุยกันนะ <laughs> ผิดพลั้งพลาดไปอะไรเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะ ผมเจอแล้ว มายัง เฮ้ยโชะหนึ่งนัด เอาไปก่อน
An enemy has
ออกมาสิ
first blood.
ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นนิ่ง ออกมา โอ้มันหลบมุมอ่ะ
Enemy double kill.
ตายครับผม โอ้โห โดนแกสซี่ยิงจากข้างล่างนะ <laughs> เจ็บเลยนะจังหวะนี้ <coughs> ดูกันนะครับ ฝั่งเราต้องสู้ต่อไปนะ ฝั่งเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับ ยังมีคนมาพิมพ์เรียกร้องจะเอา TS3 ให้ได้อยู่นะ <laughs> มันไม่มีนะครับ
Killing spree.
นี่เราเล่นกันแบบว่า TS คืออะไรนะ
Halo.
นี่ทำไมยิงไม่โดนวะ ออกมาสิ <laughs> ไม่โดนจริงๆนะ แล้วผมก็ไม่สามารถหลบได้ เพราะว่า นั่นแหละฮะ ไหน มันจะเพลินเกินไปแล้ว <laughs> มันจะเพลินเกินไปแล้ว <laughs> เข้าหัวไปเลยนะครับ เราจังหวะนี้ เต่า นี่แน่
Enemy.
ตายครับเรา วันนี้ผมพลาดนะ ผมไม่น่าไปซูมเขาตรงนั้นเลย น่าจะกลับที่เดิมก่อน โอเคนะ มันทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> เล่นมังกรนะครับ น่าจะอ่านว่าฟีฟ่านะ ชื่อนะ ฟิฟสี่เนี่ย ฟีฟ่านะครับ คุณฟีฟ่านะ <laughs> บินไปไหนแล้วยังไม่บิน ยิงสิ ไม่บินก็ยิง โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว อึ๊บ โอเค อึ๊บ ไม่ตายฮะ ชาร์จให้เต็มแล้วยิง ชาร์จให้เต็มแล้วยิง หมดครับกระสุนเรา มายัง เราต้องดู sniper ฝั่งเขานะ เพราะว่าฝั่งเขาเป็น sniper เหมือนกันนะครับ ผมต้องระวังตัวเองหน่อย Try and learn นี่แน่ นี่แน่ สองศพรวด ไหนอีก โห ยิงมาจากบนนั้นนี่เองนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อยู่เฉยๆสิวะ เฮ้ย <laughs> ไปไหนแล้ว อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค เสร็จแล้วนะ sniper ฝั่งเขาโดนผมเก็บไปแล้ว ทีนี้ ผมเห็นคนอ้อมเยอะแยะเลย โอ้โห โอ้โห มีปั่นค้างด้วยนะ ชาร์จให้เต็ม ยิงเข้าไปที่หัว หญิงด้วย โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ไม่โดนนะครับ ตัวนี้ไม่มีใครอ่ะ ก็ไม่มีใครแล้วนะ ผมหลบก่อน ไม่ปลอดภัยแล้วครับเรา อยู่ตรงนี้นานๆไม่ดีนะ ผมว่าผมจะเห็นใครมาแล้วอ่ะ นั่นไง โอเค เสร็จผมนะ
In a row.
<laughs> บอกแล้วเกมนี้เป็นเกม sniper นะ ถ้าไม่มีใครแบบว่า <laughs> สามารถบินล้วงได้เนี่ย แต่ฝั่งเรายังมีทั้งมังกรแล้วก็แอนด็อกซัสนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถล้วงฝั่งเขาได้นะ ยิงเข้าไปที่หัว เฮ้ย อย่าหันมาดิ อ้ายโดนดึง ตายครับ <laughs>
15 seconds remaining.
โอเคนะ โอ้โหเมื่อกี้โดนกระชากลงมาเลยนะ โหดจริงๆ ดูสกอร์ฝั่งเรากันก่อนแค่ประมาณนี้นะ
15 seconds remaining.
กำลังโดนดันแบบ one way อยู่นะครับ น่าจะเรียบร้อยนะ <laughs> ผมไม่สามารถช่วยทีมได้สักเท่าไหร่ด้วยอ่ะ ผมก็ทำได้แค่นี้แหละนะ อึ๊บ โหวันนั้น โผล่หน้ามา อะ เดี๋ยว มุมไม่ดีละ โหนี่ challenge เลย ตายครับ โดนกินซ่าฝั่งเขาซูมกลับมานะ
Enemy double kill.
ทับหน้าเราสู้ทับหน้าเขาไม่ได้นะ ทับหน้าเขาบุกเข้ามาแบบอย่างนี้เลยนะ ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไป เอาอะไรดีอ่ะ ผมว่าเอาป้องกันแล้วกันนะ การยิงกันหน่อย
Point spawning in 15 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
โอเคนะครับ ในนี้เราเริ่มสื่อสารกับทีมกันแล้วนะ ผมบอกผมฝากแอนด็อกซัสนะครับ เป็นคุณสุคลีนะ น่าจะชื่อสุคลีนะ ให้ไปล่าไอตัวกินเนซ่าให้หน่อยนะ ผมจะมาช่วยตรงกลางละ เพราะถ้าเป็นเหมือนเมื่อกี้นี้ไม่ได้นะ ยิงไม่โดนได้ยังไงวะ โหมีโล่นะ เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้เลยนะ <laughs> เฮ้ย ระวังหลังกันก่อน โอ้โห โดดมาอย่างนี้เลยนะ ผมอุตส่าห์มาแอบตรงนี้ละ
Enemy killing spree.
ตายจ้า แอนด็อกซัสฝั่งเรายังไม่สามารถล่าตัว sniper ฝั่งนั้นได้นะ สังเกตจากที่เขายังไม่ตายนะครับ <laughs> เราลุยกันต่อไปนะ ทีมเราก็ยังตายอนาถกันอยู่เหมือนเดิมนะ มีใครอีกไหมอ่ะ ลงไปก่อน ยิงใครได้บ้างวะเราเอ้ย อ่ะ โอ้โห สู้ไม่ได้นะครับ เขายิงผมก่อนนะ มุมผมแคบนะ ผมไม่มีที่หลบเลย เขาเล่นดีพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย กินเนซ่าฝั่งเขาเนี่ย ผมพลาดนิดเดียวเนี่ยเขาไม่ปล่อยโอกาสเลยนะ
Enemy rampage.
เขาเก็บผมเลย เคไปโดดดันมาแล้ว เรามายืนก่อนนะ เฮ้ย เจอใครวะตรงนั้น กิ้งลงมาแล้ว
Try and run.
ตรงไหนอะโอ้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยในชีวิต <laughs> เฮ้ยดีอะเดี๋ยวออกไปจะตายไหมเนี่ย ยังไม่เห็นอะ ยังไม่เห็น sniper ฝั่งเขา เพราะฉะนั้นแล้วเจอแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เข้าหัว เข้าหัวได้อย่างนี้นะครับ ติดพลีนะครับ หมดยัง โอเคหมดแล้ว ทีนี้ผมต้องเปลี่ยนเหลี่ยม เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนแล้วเราตรงนี้แหละ <laughs> ดูตรงนี้แหละ เห็นอยู่แล้วนะ ใครมาใครไป มากันยังเอ่ย มากันยังเอ่ย <laughs> โอ้โห ผมไม่ชอบการเล่น sniper เท่าไหร่นะ เพราะว่าวิสัยทัศน์เรามันคับแคบนะ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นด้านข้างเท่าไหร่นะครับ เขาจะมาจากทางไหนกันอ่ะ ทำไมยังไม่เห็นใครมาอีกอ่ะ โยนไป ช่วยข้างล่างนะ เป็นไงกันบ้าง ในนั้น มาจากในนั้นเหรอ ยิงไม่โดนครับ โอ้โห นั่นก็โหดมากนะ เขาจะกระชากผมลงไปเลย นี่มาแล้ว มาแล้ว ตายครับเรา เขาเก่งอะนะเนี่ย นิดนึงจริงนะครับ ผมโดดแล้วนะน่ะ โอ้โห ร้ายกาจมากครับ สำหรับกินเนซ่าฝั่งเขานะ บินไปดิ บินไป บินไป โอ้โห โดนบัฟกลับมานะครับ เอ้ย ผมซื้ออะไรได้บ้าง เพิ่มมาแล้วกันนะ ช่วยได้ ตายไปแล้วครับ <laughs> ไดโนเสาร์ฝั่งเรา <laughs> เอ้ย ไงดีว่า ผมลองขึ้นมาดูดิ เผื่อจะเจอคิเนซ่าเขา เจอไหม เจอด้วย เอส
Seconds remaining.
อย่า เฉียวหัวนะ ไม่โดน อึ๊บ โดน โดนอีกไหม ไม่โดน เห็นนกอยู่แต่แม่งยิงไม่โดนครับ โอ้โห ยังอยู่นะ ก็ยังอยู่นะ
10, 9, 8.
เอาสิ เฮ้ย แพ้นะ <laughs> ผมมัวแต่เล็งยิงกับเขาอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดู น่าจะมีคนเล่นกันต่อนะ ผมว่า ถ้าเขาต่อก็จัดไปเลยนะ อีกสักเกมหนึ่ง ดูกันนะ ผมทำ damage ได้พอสมควรนะ เยอะสุดในทีมอยู่นะครับ ตามเป้าหมายอยู่นะ เป็น damage นะ ได้ 45,000 <laughs> ดูกันนะ <laughs> เราคุยกันนะ โดนบุกกับวันเวเลยนะ <laughs> เดี๋ยวถามเขาก่อนนะครับ ว่ามีใครจะเลิกหรือยังนะ เจอด่านเมื่อกี้นี่มันก็ต้องอย่างเงี้ยนะครับ แต่แอนโดซัสเราไม่สามารถไปจัดการกับตัวกินเนซ่าได้นะ จัดเลยครับ มีคนต่อนะ ยาวๆไปครับเรา <laughs> โอ้แวะดูสกอร์เมื่อกี้ ผมดูแค่ของผมก็พอนะ ผมรู้ว่าผมทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแค่ไหนกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคนไปนอนแล้วนะครับ โอเค เล่นอะไรกันดีเอ่ย เกมนี้ดูก่อนนะ เราไปดูสภาพด่านก่อน อันนี้ไม่มีท้อๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยกันประจำนะครับ บังเอิญว่ามาเจอเฉยๆนะครับ นะครับ ในรายชื่อ friend list ของผมนะ มันไม่มีใคร on แล้วครับตอนนี้นะ นี่มันเวลาน่าจะเกือบตีสองได้แล้วครับ เดี๋ยวผมดูเวลานิดนึง ตีสองกว่าแล้วครับ <laughs> ดึกมากแล้วนะ นี่มันเป็นเวลาตีสองกว่านะครับ คนเหล่านี้เขายังไม่หลับไม่นอนกันนะ <laughs> ก็เลยมาเล่นด้วยกันนะครับ ผมโพสแอดเข้าปาร์ตี้มาหมดเลย อ๋อ นี่เขาพาแฟนเข้ามาเล่นด้วย <laughs> คุณสุพีนะ คุณสุพีนะ เขาพาแฟนเขามาเล่นด้วย น่าจะชื่อฟีฟ่านะครับ เพราะว่าตอนที่ผม add มาเขาบอกว่าให้ add ฟีฟ่าเข้ามาด้วย นะครับ ที่เลเวล8นี่แหละ ไม่ต้องดีกว่า โอเค รอห้องก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาหาห้องอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ สำหรับปาร์ตี้5คนนะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเวลานะ นี่มันก็ปกติทุกเวลามันก็น่าจะหาห้องใช้เวลาพอๆกันหมดนะครับ มาแล้ว มาแล้ว ดูกัน
Choose your champion.
ผมเล่นอะไรดี Timber Mill อีกแล้วเหรอ <laughs> มันด่านเมื่อกี้นะครับ สำหรับ Timber Mill เนี่ยนะ ผมลองเล่น Androxus ดูนะ เผื่อเจอ snipe ฝั่งเขานะ เราจะไปล่าหัวเขาดู ฟีฟ่าเนี่ยเขาเล่นแต่มังกรนะ ตาที่แล้วก็เล่นมังกรนะ <laughs> เรามาดูกันอีกทีนะครับ สำหรับตานี้นะ ตัว damage เป็น Bomb King นะครับ ในความคิดผมมันหวังพึ่ง damage ยากนะ แต่เล่นเอามันก็ได้ครับ <laughs> เป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ เครื่องระเบิดนะ Bomb King ฝั่งนั้นมีแท้งมีฮิว โอ้ฮิว2มีคิเนซ่าอีกแล้วนะครับ ตามหลักการปกตินะ สำหรับด่านนี้นะ ใครที่เล่น ใครที่เห็นรู้ว่าเป็นด่านนี้ การกดคิเนซ่ามาเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ <laughs> เพราะด่านมันเป็นที่ซุ่มที่แบบโอเคเลยอะ แล้วฝั่งก็มีอีวีด้วย เรามาดูกันนะว่าเราทำได้ดีแค่ไหน การที่ผมจะเข้าไปลุยกับ คิเนซ่า ผมเอาลด cooldown ดีเปล่าเอ่ย เช็คนิดนึง ไม่ได้นานครับ สำหรับตัวนี้ cooldown 10 วิ ผมเอาลด cooldown ก่อนนะ ให้มันได้ลดลงนะ จะได้ใช้ได้บ่อยๆขึ้น <gasps> บอกเขาก่อนนะ
Prepare for battle.
เดี๋ยวเคลียร์ให้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปเคลียร์เขาหรือว่าจะโดนเคลียร์เองนะครับ <laughs> ทางลัดที่ผมจะวิ่งขึ้นไปให้ไวที่สุดนี่มัน <laughs> ดูกันก่อน เราต้องรีบไป ออกทางนี้น่าจะไวกว่า
Five,
เพราะถ้าเราไปช้าเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็จะไหวตัวทันนะครับ เราต้องไปให้ไว
1.
เฮ้ย
Let the battle
วิ่ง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  ปุ๊บ ขอให้ขึ้นไปข้างบนเถอะ ถ้าทนายเขาขึ้นไปข้างบนนะผมล่างง่าย แต่ถ้าเขาลงมาข้างล่างอะผมจะตามเขาลำบาก เห็นแล้วครับ เห็นพิบด้วย เอ้ย อย่าดิ โอ้โหนะครับ โดนเองนะ 3 คนนะครับ ลุมผม <laughs> ผมโดนไปก่อนแล้วนะ ถ้าเป็น1-1กับคิเนซ่าเนี่ยผมได้อยู่นะ แต่คือ นั่นแหละ ทิปเขาเจอผมก่อนนะ เล่นกันแบบนั้นเหรอ <laughs> ทำไมนะเรา โอ้โห เซ็งเลยครับเจออย่างนี้ ย้ายที่ยังวะ พี่มังกรเขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ไปไหนแล้วอ่ะ เจออีวี่ว่ะ ตายครับ อ่ะ ไม่ไหวนะ ผมเข้าไปไม่ถึงเขานะ หลบก่อน โดนเขายิงครับ โอ้โห เข้าเต็มหัวดี ผมไม่ตายนะ แต่ต้องเพิ่มพลังป้องกันขึ้นมานะครับ ไม่งั้นนี่อาจจะโดนยิงหัว headshot แบบนัดเดียวตายได้ โอ้โห แต่ตัวแต้มคะแนนเรายังอีกไกลนะ ผมว่าพี่มังกรเขาไม่สามารถทำ damage อะไรได้เลยนะ สภาพก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ไม่แปลกเท่าไหร่นะ โอเค ยังอยู่นะครับ สำหรับคิเนซ่านะ เฮ้ย โอ้โห เขารู้งานแล้วนะว่าผมจะไปหาเขานะ ดูสิเขาหันมายังไง โอ้โห อย่างนี้ก็ยังเอาเลยนะ เขากด ulti ยิงผมเลยนะ <laughs> โหดมากครับ เข้าไม่ถึงนะครับ อย่างนี้ แต่ว่าเราต้องจัดการแนวหน้าเขาก่อนล่ะ มันก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อน เฮ้ย เดี๋ยวข้างหลัง ผมลงเลย มีใครไหม ยังไม่เจอ ปึ๊บ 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 ยังไม่เจอนะ หลบแป๊บ หลบแป๊บ เจอละ ยิงไม่โดนนะ
We are stronger together.
โอ้โห เพียบเลย โอ้โห บนนู้นเลยนะครับ sniper ผมต้องลงแล้ว รอ cooldown แป๊บนึงนะ ผมต้องขึ้นไปใหม่ครับ โอ้โห โดนด้วยนะ อยู่ไม่ได้นะครับอย่างนี้ <laughs> แรงมากเลยอ่ะ มาปะเนี่ย หนีก่อน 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 เดี๋ยว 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 อิฟก่อน <laughs> โอ้ เล่นอะไรกันอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย ได้ไหมเขาหนีได้ไหม อีวีตายนะ ได้ไหมเรา อีกนัดเดียวนะครับ โอ้โห damage ผมไม่พอนะ ฆ่าเขาไม่ได้สักทีนะ เซ็งเลย หมายเขาเรา
30 seconds.
เพื่อนเราก็ทำหน้าที่กันได้ดีนะ ผมว่า สามารถย้ายรถได้ดีมากๆเลยนะครับ <laughs> สำหรับปาร์ตี้นี้นะ โอ้เอาไงดีว่าเรา เฮ้ย เห็นเหยื่อ เห็นเหยื่อ
15 seconds remaining.
โอเคครับ ได้นะ
Seconds remaining.
ก็มันยังอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ ผมไงดีอ่ะ
9,
ผมต้องรอ cooldown ผมไม่สามารถทำอะไรได้
7,
แต่ผมหลบมุมตรงนี้ได้ หลบมุมยิงได้
3, 2, 1.
อะไร ใจเย็นๆดิ
Overtime.
มันอยู่ไหน มันลงมาหาผมเหรอ เป็นไงบ้างวะ ขึ้นดู ไม่เห็น ไม่เห็นอีก ไปไหนแล้ววะ
Enemy rampage. Enemy killing spree.
โอ้โห ไม่ตายอีกนะ ใครมันหิวให้วะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะ เฮ้ย อย่างนี้ผมก็ตายดิ เอ้ย กันไว้ นิดนึง โอ้โห เรียบร้อยนะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอ้โห เข้าไม่ถึงตัวเลยอะ เรื่องของเรื่อง ทีมเขาช่วยกันนะครับ
Point spawning in 15 seconds. Five, 4, 3, 2,
มันก็อย่างนั้นแหละ <laughs> สำหรับคีเนซ่านะครับ
1.
คือว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วนะ เขายิง ถ้าเขาจะได้ยิงมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โดนกันแหลกลานอยู่แล้วนะ ผมขึ้นบนมา ผมโดดไปทางนั้น ลงช่องไหม ลงช่อง ทีนี้ที่ผมต้องทำก็คือว่า ผมไม่อยากยิงนี่ก่อนแล้วกัน เพื่อนๆก่อนนะ มีคนยิงผมเข้ามาแล้ว ไม่โดน พอแล้ว นิดนึง นิดนึง
Enemy is savage.
ต้องตายแล้วจังหวะเนี้ย ตอนนี้ผมมาเอาจริงนะเนี่ย ไม่ได้มาเล่นๆ ใช่ไหม
We are stronger together.
เขาใช้ตัวใส่นะ ตัวนี้ทำให้ผมไม่สามารถยิงก็ได้นะ ตายดิ โอ้โห อึดจริงๆ โอ้โห มันน่าจะมาแล้วล่ะ นั่นไง อยู่บนนั้น โอ้โห ไทยเลยมาเลย บล็อกให้ บล็อกให้ ขอไปแล้ว2วิ เสร็จผมอีกรอบนะฮะ งานนี้สนุกแล้วครับ บอกเลย <laughs> ยึดที่เลยนะเรา ยิงหัว ผมไม่ตายว่ะ ได้ยังไงอ่ะ ไม่ตายได้ไง โอ้ฮิว โอ้โหเซ็งกันนะผมอุตส่าห์ลงมาล่าเขานะ เอาใหม่ครับเรา อัพ ผมอัพกันไว้ก่อนนะกันรัวๆนะ ว่าเวลาเขายิงมาเนี่ยมันเจ็บมากเลย แต่เขายิงผมไม่ตายมันจะมีจังหวะให้ผมสามารถยิงเขาคืนได้นะ โอเค เนี่ยถ้าดวลกัน 1-1 อ่ะคิเนซ่ามันจะอะไรมาสู้แอนด็อกซัสวะ <laughs> ปกติก็คือทีมเขาช่วยนะครับทีมก็หันมาช่วยกันไงตอนนี้ไม่ช่วยแล้วนะ เรียบร้อยนะ อีกรอบอันนี้ได้บอมคิงมาช่วยด้วยฮะ เสร็จอีกตัวนะ เดี๋ยวเราดิฟให้หมดนะครับเพื่อเอาเลือดนะ ไปต่อครับเรา ตรงนั้นนะคลิป โอ้โหยิงตายด้วยนะ ดูนั่นนะครับ เสร็จนะ <laughs> เรางี้นะผมไม่สามารถบินไปได้ <laughs> 3 นัดโอเค คือเวลาที่ผมใช้ skill เมื่อกี้ผมจะวิ่งได้แค่3 นัดนะครับ
I will not die. Not yet, amigo.
อื้อหือ ปล่อยเจนตกเร็วก่อนผมตายเนี่ยตายไหมเอ้ยโอ้โหตายครับ ตายแค่นี้นะ ฝั่งเราคือตัวโดโก้เนี่ยเขาน่าจะเป็นมือใหม่สุดๆเลยนะผมเท่าที่มองเนี่ยเขาทำ damage ไม่ได้เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ งั้นนี่เดี๋ยวเราแบกเองนี่แน่เป็นไง <laughs> เดี๋ยวเราแบกเองครับเราเต็มที่เลยนะ <laughs> มันไม่มีแคสซี่คีเนซ่าเขาจำชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ย
30 seconds remaining.
โอ้ผมก็ไปฆ่าเขาให้เต็มที่แล้วผมคนเดียวมันไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> เปลี่ยนแล้วเราอยู่ไม่ได้แล้วนะ
15 seconds remaining.
<laughs> บอกเขาก่อนนะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
เฮ้ยใจเย็นโอ้โห หลบเลย <laughs> ได้แค่นี้นะ ผมก็ดันเต็มที่แล้วนะมันได้แค่นี้ไปบอกพี่มังกรนี่ <laughs>
Point spawning in 15 seconds. Five, 4, 3, 2, 1.
ครับผมมีคนสงสัยนะครับว่า ไอตัวของระเบิดเนี่ยระเบิดของบอมคิงเนี่ยมันเหมือนมัน delay นะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะตอนผมเล่นอ่ะคือเหมือนว่ามันใช้โดนยากมากๆเลยอ่ะ
Enemy
โอ้โหเนี่ยครับทีมก็หันมาช่วยกันนะ ผมเข้าไปคนเดียวมันไม่ไหวครับเดี๋ยวคนนี้เขาหลบมาข้างล่างนะบอมคิง เอาอยู่ตรงนี้เลยนะ ดูกันใหม่นะ
Let's make this interesting.
เป็นไงกัน โอ้โหสถานการณ์นี่แบบว่า <laughs> เฮ้ยเจอพิบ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 โอ้โหมันฮิว ไปเลยมันฮิวอย่างนี้ผมไม่ไหวเหมือนกันเอ้ย มันเอาผมมาทำเล่นไป นั่นไง โหดมากเลยนะโอ้ พิบแค่ตัวเดียวเนี่ย <laughs> ไงดีไงดี ultimate มาแล้ว
Enemy killing
เน้นช่วยทีมถล่มตัว payload ก่อนดีกว่านะโอ้โหจะตายแล้วครับแท้งเรา นี้ก็เรียบร้อยดิ
Try and run.
โอ้โหได้แค่นี้นะผม
Defeat.
โอเคนะครับตอนนี้แพ้นะ
Champion.
โอเคนะครับประมาณนี้ ดูซิ <laughs> โดโก้ทำ damage ไปได้แค่30,000เองนะ ผมก็เต็มที่แล้วแหละ โอเคนะครับคลิปนี้นะ นี้แอบถ่ายนะครับแอบถ่ายในปาร์ตี้นะครับ ไปดูชื่อกันเอาเองนะว่ามีใครอยู่ในนี้บ้างนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ